สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหนองคายพาเลาะอีกแล้วครับมื้อนี้ นี่คือเป็นบริเวณในฟาร์มวัว เครื่องมืออุปกรณ์ ที่ใส่ในฟาร์มเนาะจะมีรถไถมีรถเกี่ยว แล้วก็รถแมคโคร นี่ก็เป็นช้างโก้หรือว่าโกดัง เป็นโกดังเก็บหญ้า เก็บหญ้าทุก3อย่าง4อย่างมาเก็บไว้ในโกดัง นี่ก็จะเป็นภายนอกรอบนอกนะรอบนอกฟาร์มเฮา จะมีต้นไม้ปลูกไว้เป็นร่มเงา เพื่อว่าอากาศจะได้บ่ร้อนเนาะ ปลูกต้นไม้เป็นร่มเป็นเงา นี่เป็นโรงเก็บรถ รถแทรกเตอร์รถเกี่ยวรถ เพาะเมล็ดหญ้า รถดันดินก็มี ตัวกองขาวๆก็เป็นข้าวโพดที่เฮาเกี่ยวมาแหละไว้สำหรับงัว เกี่ยวมาหมักไว้ กินยศ หมักไว้จัก3 เดือน4 เดือนเนาะ ก็จะได้กินจนแห้งพุ่นละครับจนรู้สึกว่าแห้งแล้วจังค่อยสิได้ผสมหญ้า เอาไปผสมใส่หญ้าให้วัวกิน นี่ก็เป็นนาข้าวที่ เฮาได้ดำไว้เนาะ ดำไว้ก็ใกล้สิเก็บเกี่ยวแล้วครับนี่ ห่วงเหลืองเบิดแล้วกลมเหลืองเบิดแล้ว งามงามคักงามคักงามแน่พี่น้อง ก็ได้ตัดหญ้าออกเนาะตัดหญ้าออกตาม รอบข้างเพื่อว่าเวลารถมาสีมาเกี่ยว ก็จะได้บ่ได้เอาหญ้าไปนำจะได้แต่เม็ดข้าวเนาะ เหลืองกลมเหลืองเบิดแล้ว เห็นข้าวหอมมะลิพี่น้องนี่ข้าวหอมมะลิ ดำก็ได้อย่างทีเลย ลำต้น นี่ ก็บ่สูงปานใดเลยหัวเข่ามาหน่อยหนึ่ง ก้มเหลืองเบิดแล้วตอนนี้ การทำนาก็เป็นการทำนาแบบทำแบบอินทรีย์ จะใส่ปุ๋ยคอกเป็นส่วนใหญ่เนาะหมักดิน ใส่ดินไว้จะบ่ ปุ๋ยก็จะใส่ช่วงดำ ก็จะมีการใส่ปุ๋ยในไปน้ำเครื่องดำเนาะ เครื่องดำนาจะ มีปุ๋ยน้ำดำกาน้ำแล้วก็มีปุ๋ยหยอดลงน้ำ เพิ่นก็เลยขึ้นงามไว้ แล้วก็จะมียาคุมหญ้าอีกเนาะหว่านใส่น้ำแล้วก็จะคุมบ่ให้หญ้าเกิด เมื่อเก็บเกี่ยวข้าวตรงนี้จะได้อยู่ประมาณอยู่ 3 สอบ 3 ตันครับนี่ จะได้อยู่ 3 ตัน ก็บ่ถึงกับว่านาบ่หลายเด้ แต่ว่าข้าวงามหลายครับ มันแบบมีแต่ฮวงแหม หนาตึดเลย พู้นนะพี่น้อง งามคักเนาะ ป๊าด พู้นนะ เขียวขจี การใส่สูตร การใส่ฝุ่นเนาะ ใส่ฝุ่นหมัก ก่อนเฮาจะดำ ใส่ฝุ่นใส่หยังหมักไว้ หมักเป็นเดือนแฮ่งงามดีครับ หมักเป็นเดือน เป็นฝุ่นเป็นแกลบ เฮาจะมาใส่นำนาเฮา ฤดูฝน ที่นี่เป็นใส่ จะเป็นน้ำอะไรบาดาลเนาะ ใส่ในการทำนา พอถึงฤดูกาลทำมาก็สูบน้ำขึ้นใส่แล้วก็ไถคาดเตรียมดำเลย ก่อนจะดำจะไถแช่น้ำไว้จักอาทิตย์หนึ่งยังค่อยดำ นี่แช่น้ำไว้อาทิตย์หนึ่ง เพื่อป้องกันหญ้านะครับ ก่อนจะดำก็ปล่อยน้ำออกหมดเบิด ปล่อยน้ำออกเหลือหน่อยๆ ก็จึงค่อยดำ พื้นที่จะเสมอกันราบเบิด น้ำเพียง สมมุติว่าน้ำ 5 เซนนี่ก็ 5 เซนเท่ากันเบิดเลย ระดับน้ำเขาทั่วทั้งแปลง จะเป็นพื้นที่ราบเนาะ พื้นที่ราบดี สำหรับคลิปนี้ สาวหนองคายก็มาอัปเดตข้าวในนาให้เบิ่งเพียงส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะ ขอให้พี่น้องโชคดีมีชัย จงมีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนา สวัสดีครับ